ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ดครับเรามากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดกิเลนผยองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดได้แถลงข่าวเปิดตัวนักเตะคนใหม่ครับอย่างทางด้านเอริคโจฮานาโอมงดีครับในรุกทีมชาติเคนยาเข้ามาเสริมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมทีมสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยสัญญาหนึ่งปีบวกออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมนะครับในขณะเดียวกันครับทางด้านกิเลนผยองครับก็มีช่องว่างในโควต้าต่างชาติหลังเพิ่งแยกทางกับทางด้านวิลเลียมพอกแล้วเตะตัวเก่งชาวบราซิลทำให้ต้องเดินหน้าหาผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพกระทั่งครับก็ได้ตัวในรุกดีกรีทีมชาติเคนยาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเข้ามาร่วมทีมซึ่งถือเป็นนักเตะใหม่คนที่สี่เลยครับของสโมสรต่อจากทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาลูนันไพรเมนและทางด้านฮงซงฮุกครับในตลาดซื้อขายเล็กๆในซีซั่นนี้โดยทั้งนี้ครับทางด้านเอริกก็จะสวมเสื้อเบอร์สิบเก้าลงสนามให้กับเมืองทองเลยครับในขณะเดียวกันครับล่าสุดเช่นกันครับทางด้านแอดโค้ชของเมืองทองครับอย่างทางด้านมาริโอยูรอฟกีกุนซือของทางด้านกิเลนผยองครับก็ได้ออกมากล่าวต้อนรับนักเตะใหม่ของสโมสรเลยครับว่าก่อนอื่นครับก็ต้องขอต้อนรับทางด้านเอริกเข้าสู่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราผมไม่ต้องการกดดันตัวเขาครับเพราะยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆแต่เขาจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญของเราด้วยสไตล์การเล่นที่ชอบการดวลคู่ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งและการจบสกอร์คมก็จะทำให้เมืองทองของเราแข็งแกร่งขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอนแหละครับในขณะเดียวกันครับในตัวของทางด้านเอริคโจฮานาโอมงดีครับก็ได้ออกมายอมรับการเข้าสู่ทัพกิเลนผยองในครั้งนี้เช่นกันว่าผมได้ติดตามสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดมาบ้างพวกเขาเป็นทีมที่ดีครับมีโค้ชที่ดีปีที่ผ่านมาครับก็จบอันดับที่สี่ซึ่งผมใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจมาที่นี่เมื่อมีข้อเสนอเข้ามาผมตอบตกลงทันทีผมรู้สึกตื่นเต้นครับและพร้อมลงเล่นในปีนี้ผมต้องการมีส่วนเล่นกับทีมให้มากที่สุดเป้าหมายของผมครับคือพาทีมจบอันดับที่ดีมากกว่าเดิมและคว้าแชมป์สักรายการเลยครับและสุดท้ายนี้ครับผมได้เห็นคลิปแฟนบอลเมืองทองใน YouTube พวกเขาเป็นแฟนบอลที่มหัศจรรย์อันดับหนึ่งในประเทศไทยร้องเพลงให้กำลังใจนักเตะตลอดเวลาและเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักเตะผมพร้อมที่จะลงเล่นเพื่อแฟนบอลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่จะมาถึงแล้วเลยครับโดยสำหรับทางด้านเอริคโจนาโอมงดีครับเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกริมเส้นและกองหน้าเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมในบ้านเกิดอย่างประเทศเคนยาและหลายสโมสรในยุโรปทั้งทางด้านวาซาลุนและทางด้านเจสันราในลีกของสวีเดนรวมถึงสโมสรล่าสุดครับอย่างทางด้าน เอส เค เบเรเวนในลีกรองของเบลเยียมนะครับและในขณะเดียวกันครับยังผ่านการค้าแข่งติดทีมชาติเคนยาชุดใหญ่มาแล้วตั้งปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันลงสนามไปทั้งหมด สามสิบหก เกมยิงไปสี่ประตูและในรายการใหญ่อย่างทางด้านแอฟริกาเนชั่นคัพและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านประเด็นทีมชาติกันหน่อยครับมาล่าสุดทางด้านทีมชาติมาเลเซียกลายเป็นทีมชาติแรกครับที่ตอบรับการเข้าร่วมการแข่งขันคิงคัพในช่วงกันยายนนี้ครับและคาดว่าอีกสองชาติที่จะลงฟาดแข่งรุ่นทีมจากทวีปเอเชียและอเมริกาใต้อย่างละหนึ่งทีมนะครับโดยความเคลื่อนไหวของการแข่งขันอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนนี้ครับอย่างการแข่งขันคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดครับจากการเปิดเผยของทางด้านดาโตวิลามูฮัมหมัดยูซอสมาวีครับรองประธานสหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทัพเสื้อเหลืองจะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการคิงคัพที่มีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับอันดับแรงกิ้งโลกปัจจุบันของทีมชาติมาเลเซียครับก็รั้งเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกโดยการแข่งขันครั้งนี้ครับยังไม่ได้มีการยืนยันจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแต่ทว่าได้มีสามจังหวัดครับที่ยื่นเสนอตัวเข้ามาเป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายเลยครับและทั้งนี้ครับการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ครับก็จะจัดขึ้นในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนนี้ครับระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนส่วนรูปแบบการจัดการแข่งขันสองนัดคือรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านสก็อต คูเปอร์กันหน่อยครับกุนซือของทัพสิงห์ชะตาการท่าเรือ เอฟซีครับออกมาย้ำกับลูกทีมให้รักษาผลงานหลังคว้าแชมป์อุ่นเครื่องสี่เส้าลงใต้ครับและครับและออกมายืนยันว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงทีมที่ดีขึ้นและเชื่อว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยครับโดยความเคลื่อนไหวของการท่าเรือ เอฟซีครับหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลสี่เส้าลงใต้ครับ สองพันยี่สิบสอง โดยการเอาชนะชลบุรี เอฟซีไป สองประตูต่อหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศล่าสุดกัปตันสก็อต คูเปอร์เฮดโค้ชชาวไอริชครับได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของทีมพร้อมเน้นย้ำให้กับลูกทีมครับรักษาผลงานเอาไว้ให้ได้ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในเร็วๆนี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันครับล่าสุดกัปตันสก็อต คูเปอร์ครับกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าอันดับแรกผมต้องขอบคุณกระแสในด้านบวกจากแฟนการท่าเรือและแรงสนับสนุนมาจากทุกทางซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้ผมนึกถึงวันที่อุปธรรมอุบลครับที่เห็นกองเชียร์รักในทีมมีความกล้าที่จะส่งกำลังใจกับทีมและยิ่งทีมการท่าเรือครับที่มี passion มากยิ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆซึ่งผมต้องขอบคุณจริงๆและผมสัญญาไว้เลยครับว่าผมจะจะทำงานหนักที่สุดเท่าตัวที่ผมทำได้เลยครับและในทุกๆเกมครับเราต้องการชนะอยู่แล้วครับแน่นอนว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการแค่ลงทีมหรืออุ่นเครื่องแต่สำหรับผมครับมันเป็นการทำให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ถึงจิตวิทยาที่จะเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราทำงานกันอย่างหนักครับก่อนที่จะไปที่นั่นมันเริ่มแสดงให้เห็นถึงในสองเกมที่ผ่านมาส่วนความพร้อมตอนนี้ครับในมุมมองของผมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับและสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนครับมองออกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงทีมที่ดีขึ้นซึ่งมันก็เป็นผลที่ดีและเป็นกำลังใจกับนักเตะทุกคนแต่ในเมื่อมีคนมองว่าของเราครับทำได้ดีสิ่งหนึ่งที่ต้องรักษาไว้นั่นก็คือมาตรฐานและผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีกว่านี้เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและก็มีแผนที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่หัวหินเพื่อเตรียมความพร้อมครับก่อนประเดิมซีซั่นใหม่ด้วยการเปิดบ้านพบกับลำพูนบริเออร์ในศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสอง นัดแรกในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับที่สนามของทางด้านแพทสเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ประเด็นของทางด้านชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับมาล่าสุดได้ออกเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียเลยครับเพื่ออุ่นเครื่องกับทีมอย่างทางด้านเพิร์ซิจ้าเลยครับโดยในขณะเดียวกันครับสโมสรอย่างทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับก็ได้ออกเดินทางไปยังประเทศอินโดนีเซียเพื่อลงเตรียมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติพบกับสโมสรอย่างทางด้านเพอร์ซิจ้าจากประเทศกาตาร์ครับยักษ์ใหญ่จากศึกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกเลยครับโดยสำหรับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับก็ได้ออกมายอมรับถึงการไปในครั้งนี้เลยครับว่าถือเป็นเกียรติและเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เราได้รับเชิญให้เดินทางไปลงเล่นเกมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติที่ประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้นี่เกมนี้ครับจะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดสนามกีฬาแห่งชาติจากทางด้านจาการ์ตาหรือทางด้านจาการ์ตาสเตเดียมความจุ แปดหมื่นสองพัน ที่นั่งอย่างเป็นทางการและแน่นอนครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลอินโดนีเซียอยู่ไม่น้อยดังนั้นครับเราจึงนำผู้เล่นที่สมบูรณ์ครับและดีที่สุดเดินทางไปแข่งขันและต้องการที่จะให้ทุกคนครับได้สัมผัสเกมระดับนานาชาติได้ดูศักยภาพของนักเตะและศักยภาพของทีมได้ดูความพร้อมครับข้อผิดพลาดในแต่ละด้านช่วงโค้งสุดท้ายของโปรแกรม pre-season ซึ่งเราก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ครับให้ได้มากที่สุดเพื่อทำให้ทีมพร้อมที่สุดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ